เกมเริ่มแล้วนะครับเจ้าบ้านชัยนาท ฮอร์นบิล ในชุดสีชมพูนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเปิดฉากมาก็ ลองโยนขึ้นไปลุ้นนะครับโดยธนิน ให้มาที่กฤษพรหมมีตัวขยับแล้วหยอดมาลูกนี้ณัฐพลแปะจังหวะนี้แล้วอังเดลุยยิงติดเซฟของเกียรติศักดิ์ครับไม่ได้ครับลูกนี้
โอ้โห super save เลยครับ
ได้บอลครับณัฐดนัยออกบอลไปแล้วโดนจิ้มผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบเอมานูเอลจูเนียร์ เปิดโด่งมาลูกนี้ดูดบอลลงสวยก้องนาทีชัยแล้วซัดลูกนี้โอ้โหสุดๆครับประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ของชัยนาท ฮอร์นบิล ลุ้นจากลูกเซตพีช ณัฐพล เปิดไปเสาสองมงตั้งเข้ามา
อืม
ยังชกออกมาได้ครับเสาสองปล่อยตัวหลังยิงโอ้โหนี่ก็สวยเหมือนกันครับ หมายเลขแปดนะครับตัวสำรองครับคิวาระมิยาสกิครับยิงไกลให้อยุธยาตีเสมอชัยนาท ฮอร์นบิล หนึ่งหนึ่งครับแล้วผู้ตัดสิน ไม่ให้ทุ่มจังหวะนี้ของอยุธยานะครับจบเกม เก้าสิบ นาทีที่เขาพลองสเตเดียม